Hoy la política
ทุกวันนี้การเมืองไม่ได้มีชื่อเสียงมากนัก ทั้งการทุจริต เรื่องอัปยศอดสู ห่างไกลจากชีวิตประจำวันของผู้คน แต่เราจะก้าวไปสู่ภราดรภาพสากล โดยปราศจากการเมืองที่ดีได้หรือไม่ ไม่ได้ ดังที่พระสันตะปาปาเปาโลที่ 6 กล่าว การเมืองเป็นรูปแบบหนึ่งของกิจเมตตาสูงสุด เพราะเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนรวม พ่อกำลังพูดถึงการเมืองโดยใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด ไม่ใช่การทำกิจกรรมทางการเมือง พ่อกำลังพูดถึงการเมืองที่รับฟังสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เป็นการให้บริการผู้ยากไร้ ไม่ใช่แบบที่ซุกซ่อนอยู่ในอาคารที่มีโถงทางเดินขนาดใหญ่
Hablo de la política que se preocupa de los desempleados y sabe
พ่อกำลังพูดถึงการเมืองที่ เกี่ยวข้องกับผู้ตกงาน และรู้ดีว่า
lo triste que puede ser un domingo
วันอาทิตย์จะน่า เศร้าเพียงใด เมื่อวันจันทร์เป็น
cuando el lunes es un día más
อีกวันหนึ่ง ที่ไม่ สามารถทำงานได้
que poder ir a trabajar.
หากเรามอง
Si la vemos así, la política es mucho más noble de lo que aparenta.
เช่นนี้ การเมืองจะประเสริฐ กว่าที่เห็นมาก ขอขอบใจนักการเมืองหลายๆท่านที่ปฏิบัติ
Agradezcamos que desempeñen su tarea con voluntad de servicio,
หน้าที่ด้วยความตั้งใจที่จะรับใช้ไม่ใช่ด้วยอำนาจและทุ่มเท
no de poder,
ความพยายาม
y todos sus esfuerzos por el bien común.
ทั้งหมดเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
Oremos
ให้เรา ภาวนาเพื่อให้ผู้นำทางการเมือง
para que los líderes políticos estén al servicio de su pueblo,
รับใช้ประชาชนของตน ทำงานเพื่อการพัฒนา
trabajando por el desarrollo humano integral,
มนุษย์แบบบูรณาการ และเพื่อ ประโยชน์ส่วนรวม
trabajando por el bien común,
ดูแลผู้ ที่ตกงาน
atendiendo a los que han perdido su empleo
และให้ความสำคัญ กับผู้ที่
y dando prioridad a los pobres.
ยากไร้ที่สุด